สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 มกราคม 2566 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,687.45 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 1.70 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.10% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 73,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ อาหาร และก็กลุ่ม ICT ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน การแพทย์ และก็กลุ่มค้าปลีก โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ BCP ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 8.66% ก็ราคาหุ้นนั้นเป็นการเก็งกำไรจากประเด็นที่ข่าวบอร์ดบริษัทนั้นอนุมัติในการทำ Tender Offer หุ้น ESSO ทั้งหมดมูลค่ากว่า 30,000 ล้านบาท ซึ่งจะทำให้ทางด้านของ BCP นั้นกลายเป็นโรงกลั่นที่ใหญ่ที่สุดในไทย ทางด้านของ KCE ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.60% ก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 4 ปี 65 นี้ น่าจะฟื้นตัวกันขึ้นมาได้จากต้นทุนวัตถุดิบที่มีการปรับตัวลดลงมา ทางด้านของ HANA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.33% ก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 4 ปี 65 นั้นจะเติบโตได้ year on year ก็มาจากฐานที่ต่ำในช่วงของปีก่อนหน้า ทางด้านของ PLANB ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.59% ก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส 4 ปี 65 นี้จะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดในรอบปี แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังได้แรงหนุนจากการที่ช่วงก่อนหน้านี้กองทุนบัวหลวงนั้นมีการเก็บหุ้นเพิ่มเติมกันขึ้นมา ทางด้านของ RBF ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.23% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 65 นี้จะค่อนข้างออกมาดี โดยได้แรงหนุนมาจากต้นทุนข้าวสาลีที่มีการปรับตัวลดลงมา แล้วก็มีการตั้งเป้ารายได้ในปีนี้ว่าจะเติบโตได้ 15-20% ทางด้านของ Triple I ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.42% ก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 4 ปี 65 นี้จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ก็ได้แรงหนุนมาจากการขนส่งทางอากาศ ทางด้านของ S ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.79% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าปีนี้รายได้จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ก็ได้อานิสงส์จากการที่จีนมีการเปิดประเทศ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการเตรียมที่จะเปิด 4 โครงการอสังหาใหม่ขึ้นมาอีกด้วย ทางด้านของ BAF ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.40% ก็คาดว่าได้อานิสงส์จากจำนวนเที่ยวบินและปริมาณการเติมน้ำมันอากาศยานที่เพิ่มเติมกันขึ้นมา ทางด้านของ STPI ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.45% ก็ราคาหุ้นมีการปรับตัวกันขึ้นมาแรง จากการที่มีข่าวที่ว่าลงทุนวินฟาร์มในสปป.ลาวกว่า 600 เมกะวัตต์ ทางด้านของซันราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.85% โดยผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มยอดขายในปีนี้จะเติบโตได้แรง จาก backlog ที่มียาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปีนี้ รวมทั้งต้นทุนวัตถุดิบก็มีการปรับตัวลดลง ซึ่งก็ได้ประโยชน์จากเงินบาทที่แข็งค่า ทางด้านของ TSR ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.92% หลังจากที่มีการประกาศว่าจะร่วมลงทุนในบริษัท Connextech ซึ่งก็เป็นธุรกิจแพลตฟอร์มระบบสัญญาณกันขโมย ก็เลยเป็นเหตุให้ราคาหุ้นในวันนี้มีการปรับตัวกันขึ้นมาได้ค่อนข้างดี ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ ESSO ราคาหุ้นติดลบไป 17.12% ก็กดดันมาจากการที่ BCP นั้นเข้าซื้อกิจการจาก ExxonMobil ซึ่งก็คาดว่าจะมีการถอนการลงทุน ทั้งราคาเข้าซื้อ ESSO นั้นก็ถือว่าต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันไว้ แล้วก็ต่ำกว่าราคาบนกระดานอีกด้วย ทางด้านของ JTS ราคาหุ้นติดลบไป 6.47% โดยทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นให้ JTS นั้นซื้อขายด้วยบัญชี Cash Balance เริ่มตั้งแต่วันนี้ก็คือ 12 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ ส่วนทางด้านของไทยคม ราคาหุ้นติดลบไป 6.02% แล้วก็โมชิติดลบไป 4.22% ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ ราคาของทั้งสองหุ้นนี้ก็มีการปรับตัวกันขึ้นไปค่อนข้างจะมาก และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ